ช่วงเริ่มต้นที่เข้าสู่จุดละเอียด จะเข้าสู่การปราบมารของ พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา ว่าท่านก็ไปเจอ พญามารนี่แหละ ลักษณะเดียวกันกับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเจอ แล้วก็มีการต่อรองกันอีกเหมือนกัน อ่านี่ต่อรอง แต่ประโยคนั้นเปลี่ยนไป บทสนทนาในการต่อรองนั้นเปลี่ยนไป คือพญามารรู้ว่า บารมีหรือถ้าทำพระเดชคุณหลวงปู่ มาเพื่อกิจนี้เลย ในการปราบมาร ก็มาต่อรอง บอกเอางี้ไหม ถ้าไม่ประทะกับเรานี่คำคำคำของ ท่านนะ คำของผู้เล่า ถ้าไม่ประทะกับเราเราจะเอาสมบัติจักรพรรดิมาให้ นี่ ให้เลี้ยงคนในทั้งโลกเลย ถ้าไม่ปะทะ แต่ให้โปรดสัตว์ปกติธรรมดา แต่ถ้าปะทะ จะให้คนไม่มาเลี้ยงพระเลย ให้ลำบากให้ยากจน จนไปถึงลูกถึงหลานนู่น นี่นะ หลวงปู่ท่านก็นิ่งเฉยๆนะ บอก สมบัติจักรพรรดิไม่รู้เอามาไหม ไม่กลัว แล้วก็ลุย แล้วก็โยมแพ้วเราก็เล่าไปคือถ้าโยมแพ้วเวลาเล่าจะถอดบุคลิกลักษณะของ พระเดชพระคุณหลวงปู่ ให้ครูผู้ใหญ่ฟังนะ ทั้งๆที่เป็นผู้หญิงนะอุบาสิกาแต่เวลาถ้าจะเล่าเรื่องนี้บุคลิกท่านก็จะมีมาดอะไรอย่างนั้นนะ ดูเหมือนเราอยู่ใกล้ชิดกับพระเดชพระคุณหลวงปู่เลย อย่างนั้นเลย ท่านก็หัวเราะแล้วก็เอามือจับไฟนั่น หาเองก็ได้วะเออ <laughs> ยังไงก็ต้อง ปราบมารกัน แล้ว ช่วงแรกก็ย่ำแย่เหมือนกันแต่แล้วในสุดที่มีคนมาเลี้ยงพระวัดปากน้ำอืม ยังกับพาหุรัดสมัยก่อน อ่า คือเป็นเส้นทางเศรษฐกิจคนจะไปซื้อของพาหุรัดกันเยอะแยะ มาวัดปากน้ำก็เยอะในสมัยพระเดชคุณหลวงปู่กันอย่างเงี้ยนะ แปลว่า ต้องสู้จึงจะชนะ แล้วก็ มันก็ได้อย่างนั้นแม้ไม่ได้สมบัติจักรพรรดิ แต่ก็ตักไม่พร่องเหมือนกันเอามาหล่อเลี้ยงรักษาอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา นี่ก็เป็นถ้อยคำที่ โยมแพ้ว หรืออุบาสิกาแม่ชีแพ้ว เล่าให้หลวงพ่อฟังนะ